พี่อยู่หลังหนามบินว่ะ
เหี้ยแล้วใครเข้ามาวะ แล้วพี่ก็ใครเข้ามา
มีเหรอ
เฮ้ยมีมีมี
อ๋อเวละ
โอเคช่างแม่งมันเถอะเจอคนละครึ่งทาง
พี่กำลังเดินไปหาพี่กำลังเดินไปหา
โอเคผมกำลังเดินไปหาเหมือนกัน
ต่างคนต่างเดินใช่ไหมเนี่ย
จะเจอ ใช่แล้ว ผมกำลังไปทางโดยตรงอะทางแบบตรงไปหน้าหนามบินเลยอะ
เฮ้ยเหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อมันก็เจอ
ลาดหนึ่งหนึ่งน้อง
เฮ้ยแล้วใครวะน่ะไอ้เหี้ย
มีคนเหรอ
เฮ้ยพี่ก๊อฟใครวะ เออ เฮ้ยสองคนเลยอะ
ไอตีเปล่าตีท็อปป่ะไอตีกับ ต้นเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยไม่รู้อะไอ้เหี้ยสองคนเลยอะ ไอ้เหี้ยพี่กูก็วิ่งเกลียวพ่อกันเลย ไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ยเล่นเล่นเล่นกูแล้ว
น้องอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่หมู่บ้านแล้ว เสื้อขาว
พี่อยู่เนี่ยหนามบินเนี่ย ถ้าแหลกๆต้องขออภัยนะ หาของกันแป๊บนึง
เอ้าไฟไหม้หนามบินอีก โอเคเดี๋ยวผมตามไปก็ได้เดี๋ยวขโมยรถไอ้เนี่ย
เฮ้ย ได้เสื้อ
เฮ้ยลงจากรถที่ไหน
ได้เสื้อผ้าว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูขอรถไอ้สัตว์มึงจะไปไหนนักหนา ชนกูอีกแม่ยิ้มไอ้เหี้ยรถมึงกระเด็นเลยผีเล่นกูแล้ว
เฮ้ยผีก็ผีก็เล่นพี่น้องสวยแล้วแป๊บนึง
ไอ้
สวัสดีครับคนดูทั้งสามคนเลยครับ
โอ้ยเหี้ยนี่มึงไม่ลงจากรถสักทีวะขอแช่มึงหลุด
นะผมอ่านนะคอมเมนต์นะตอนนี้ขอ
ก็จะเอา
วิ่งหนีผีก่อน
ไอ้เหี้ยมึงก็ หนีอยู่ โอ้ย
พี่เล่นเกมยิงปืนไหม เอ่อเกมยิงปืนเหรอครับ
เหี้ยอยู่
เน็ต
กูเนี่ย
เน็ตมันกากฮะไอเกมนี้ก็ยิงกันได้นะ ExperimentZ
เดี๋ยวผมไปหาพี่ก๊อฟก็ได้ โหพูดทำเหี้ยไม่โดนหลังเลยนะ
มาทันครับมาทันครับ
เข้าปาก
สวัสดีคนดูทั้งสี่คนเลยครับวันนี้เยอะจัง
พูดทำไมพูด โดนยิง
น้องอยู่ไหนอะ
กำลัง วิ่งไปหาบินโดยตรง
เพลงที่มันมีงูออกมา
รอผม
<laughs> ครับ
ไอ้เหี้ยไงกูวิ่งออกจากป่าแน่ไอ้เหี้ยงูไล่ตามตูดกูมาอยู่
<laughs> งูเฮ้ยงูไล่ตามตูดเหรอเฮ้ยท็อปท็อป
ไอ้งูธรรมดาไอ้เหี้ยเร็วชิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวท็อปช่วยหาของหน่อย ขอโทษครับ stream หลุดเฉยครับเมื่อกี้ ท็อปอยู่ไหนอะ เงียบกิ๊บ ท็อปท็อป อ้าว มีคนไล่ฆ่าผมด้วย โอเคครับ อ้าว เลยหลุดเกมเลยเว้ย
ราคาเอ้ยขาหลุด
พี่เลยหลุดเกมเลยน้องเอ้ย
เออพี่ก๊อฟออกมาก่อนก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้มันมีคนเข้าไปเลยหาหาของไม่สนุก
ขอโทษครับ stream มันหลุดครับ เน็ตมันไม่ดีอ่ะเดี๋ยวนี้ ถ้าใครเล่นเกมนี้ก็
อ้าวเหี้ยน้องสาวอีกแล้วเฮ้ยใช่น้องสาวว่าทำไมมีน้องสาวหลายคนยังวะ เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่า
เอ้ยเยอะแยะ พี่ครับ
ใช่เอ้าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมีเขินมีเขิน
เฮ้ย
ใช่เปล่า
น้องสาว น้องสาว
อ่าน้องสาวไอ้เหี้ยน้องสาวน้องสาว
รหัส รหัสหนึ่งหนึ่งสองสองนะน้อง
สาวเยอะจัง โอเค
หรือว่าคนที่ดู stream พี่แล้วเข้ามาตีว่ารู้วะ
ไม่น่าใช่นะตอนแรกมันเข้ามาตั้งแต่พี่ยังไม่ stream อะ
อ้าวเหรอ อ้าวน้องพี่เข้ามาแล้ว
เอ้าพี่ก๊อฟเข้ายังเนี่ย
เข้าแล้วเข้าแล้ว รหัสหนึ่งหนึ่งสองสอง
เพิ่งเข้า ชื่อห้อง
ห้องก็หนึ่งรัว
อ๋อ หาไม่ยาก
ๆเดี๋ยวนะตอนนี้พี่อยู่ไหนวะพี่กัดสิบสาม มาทันครับ stream ชอบหลุดอ่ะ
stream ลูก
ใครใครใครมีวิธีแก้มั้งฮะ stream หลุด บ่อยมาก
อ่า
อ้าว ขอโทษครับผม
เน็ตกลาง
ขอโทษครับ เน็ตเน็ตมันกากเลย อยากได้มากเลย มันหลุดบ่อยเกิน
ก็ตั้งค่าเป็นคุณภาพแย่ดิ
ก็พี่ตั้งแย่แล้วอ่ะคุณภาพแบบ
เอาไว้สมกับชื่อพี่ไงอ๋อแย่แย่มาก
อืม แย่เหมือนช่องใช่ไหม พี่ครับ stream หลุดบ่อยมากเลยครับ
ไม่
ใช่ครับ มีมีแอปดีๆไหมแอป stream อะฮะ มันหลุดบ่อยมากเลยครับ
แอปส้นตีนดีนะ
ไอ้ท็อป
แอปส้นตีนนะครับ แอปส้นตีนนะครับ
<laughs> จบแล้วมึงอะ
แอป ซื้อพี่ก็โหลดมาใช้เลยแอปส้นตีนนี่ใช้ทีตีลายเลยฮะ แรงจัด
แอปไหนครับแอปไหน
ยังไม่ทัน
แอปไหนครับ บอกหน่อยบอกหน่อย
ก็ลองแอป Steam แม่งเกือบหมดแล้วนะ มันยังไม่ เจอที่ไหนนะ
เจอหมู่บ้านเนาะ
โอเคกูต้องเดินกลับใช่ไหม โอเคเอ้ยเดี๋ยวผมเก็บปืนก่อนนะนี่ไงได้หนึ่งกระบอกแล้ว
YouTube เกม
เติมเอาไว้ให้พี่
อ้าว
โอเคไหมพี่ชาย
โอเคครับ ที่ไหนได้เกมเมอร์ซันล็อกทีวี
ทำไมอ่ะ
เอาแฟนโทรมาเฉย
โทรหาพี่อ่ะ
เออเกมเมอร์ซันล็อกทีวี
อุ้ยนึก
บอกว่าโดนยิงตายแน่ น้องครับ พวกพี่โปรได้นะน้อง อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะโหลดนะฮะ สวัสดีคนดูสี่คนเลย ส่วนแฟน
สี่คน
ขอแป๊บหนึ่งดูห้าคน โอเคครับ ขอโทษนะฮะ stream มันหลุด ครับครับเด็กเนาะ
ใครโทรมา เติ้ลอ่าไม่ใช่เติ้ลนี่หว่า
แฟนพี่ก็โทรมาว่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่อยู่แล้ว ซอมบี้มา
พี่เขาก็อยู่ stream แป๊บนึงแล้วบอกกับพี่ว่า อย่าเพิ่งรีบตายนะ เดิน อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
อ๋อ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  อ๋ออ๋อ เดี๋ยว
โอ้ย
เออเอออะเออเออเอออะไรเนี่ย
เดินยาวเลย
ศึกษาวิธีใช้ YouTube Order P อ๋อ
วิ่งแล้ว
โอเคครับ
ก็ยัง
มันก็ ไม่ยากหรอก
นั่น
แอปนี้แม่ง หลุดบ่อยจัด เดี๋ยวคนดูไม่ชอบ
เฟรนช์ฟรายวันนี้ได้กินเฟรนช์ฟรายเว้ย เฟรนช์ฟรายอะไรวะ
ครับครับ
เนี่ย
โอเคครับ มันมันมัน
แย่ๆว่ะ
พี่ปรับแล้วนะ เฮ้ยซอมบี้เนี่ย
รอแป๊บนึงนะพี่ชาย
โอเค
น้องกำลังไป
ไลน์ผมใช้ไลน์ใหม่แล้วนะไลน์อ่ะ ส่วนไลน์นะครับ ผมใช้ไลน์ใหม่แล้ว โอเคครับ
พี่ก๊อฟอยู่ตรงไหนนะ
อีกไม่นานเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุดเลยนะเนี่ย เริ่ม เนี่ยครับตามที่ผมบอกไป บอกไปแล้วครับบอกไปแล้ว ทุกคนครับทุกคนครับผมขอหยุด stream ไว้แป๊บหนึ่งได้ไหม ขอไปหาแอปดีๆมา หาแอปดีๆมา stream นะครับ ขอไปหาแอปดีๆนะฮะใครใครใครที่บอก เอ่อ แอป stream แต่เมื่อกี้ช่วยไปคอมเอ้ยช่วยไปบอกใน